Just to be with you.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ThoMOneNight นะครับมากับ trick อีกหนึ่ง trick นะครับก็คือ trick การฟาร์มตังนะครับ trick การฟาร์มตังมันมีหลาย step นะครับ มันมีหลายอย่าง แต่นี่คือเคล็ดลับที่พี่ทำบอร์ดนะครับ ที่บางคนอาจจะไม่รู้ Starbucks Store มีบริการ gift game pass map ต่างๆ gift card ของแท้ราคาเริ่มต้น 279 บาท มีของแถมประจำเดือน และมีบริการกด game pass Anime Warrior สนใจติดต่อที่ลิงก์ Facebook ใต้ description ได้เลยนะครับแต่คืออันนี้มันต้องใช้เงินด้วยนะครับ อันนี้มันต้องใช้ Robux ด้วยอย่างแรกก็คือตีมอนเป็นเรื่องมาตรฐานใช่ไหมครับผมตีมอนเป็นเรื่องมาตรฐานอยู่แล้ว ถ้าอยากฟาร์มไวๆทำไงครับ น้องครับเห็นเลือดมอนไหมครับ เลือดมอนนะครับตัวพวกนี้เลือดมอนเท่าไหร่นะครับ เมื่อเราตีเสร็จมันจะ drop คืนมาประมาณ 10%นะครับ สุ่มต่อรอบนะครับ ไม่ใช่แบบว่าตัวหนึ่ง drop 10%แน่นอนนะครับ มันประมาณ 10%นะครับ บางทีก็แกว่งนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับอ่ะตัวนี้อ่ะเฮียใครตีไม่ตายเนี่ย 5B นะครับ 5B นี่ก็คือ 5,000M นะครับ 5B คือ 5,000M โอ้เคลียร์ก่อน โอเค 5B คือ 5,000M อ่ะใช่ไหมเออ 5B คือ 5,000M นะครับ 5,000M แล้วก็เราตีนะครับ ดูนะครับ จะได้ตังค์เท่าไหร่ โอเค 5B คือ 5,000M ผมจะได้ตังค์เท่าไหร่แล้วคูณ 2 นะครับ ถ้าน้องเป็นปกติน้องจะได้ 10%ผมน่าจะได้ 20%นะครับ 5,000 ก็คือ 4 4 4 32 นะครับ ผมได้เงิน 1.2B นะครับ 1.2B อ่ะ ไม่ใช่ 4 4 16 1.6B นะครับ ผมได้เงิน 1.6B อ่ะ ลองตีตัวหนึ่ง คือตัวนี้ที่ผมฆ่าผมได้ 1.6B นะครับ ส่วนน้องได้เงินเท่ากันไหม ได้เงินเท่ากันนะครับ น้องมาฆ่าตัวเดียวน้องก็ได้ 1.6B เท่ากันนะครับ ได้ 1.6B เท่ากัน แต่ผมตีไวไงครับ ผมเลยฟาร์มเงินได้เร็วนะครับ ผมตีไวแป๊บเดียว 1.6 เกิดมาแป๊บเดียว 1.6 อ่ะเนี่ยตีนะครับเนี่ยดูปรับอัพเนี่ย 5B แป๊บเดียวตายครับ แป๊บเดียวผมก็ได้ 1.6B 1.6B เห็นไหมปั๊บตังเด้งปุ๊บเนี่ย5 15M ไม่ใช่ เท่าไหร่อ่ะรอ 1,500 ล้านก็คือ 1.5B อ่ะมีเด้งมาอีกหลุดมายังไงเนี่ยไอ้นี่ของก้อนที่แล้วนะครับเนี่ยเอาเงินกลมๆก็คือผมตี 5B อ่ะนะครับผมได้เงิน1.5B ก็คือลองถ้า 20% คือ 20% ของ 5B เท่ากับ นั่นไงครับ ประมาณ 20% ครับ ประมาณ 20 กว่าๆนะครับแต่คือผมมี buff นี่ผมมี game pass เย็นคูณ2ใช่ไหมครับ ผมมีเย็นคูณ2เอาง่ายๆเนี่ยเย็นผมอ่ะมันคูณ 3.2 ครับ มันคูณ 3.2 มันเลยได้เยอะนะครับ มันมี game pass ด้วย1 game pass 2 quest ด่านนะครับ quest ด่านไม่มีโชว์นะครับ quest ด่านก็คือเราทำ quest แล้วอ่ะ เดี๋ยวผม warp ไปก่อน เราทำ quest เราจะได้เงินขึ้น 10% นะครับ แล้วผมทำ quest มาทั้งหมด 6 ด่านนะครับ ก็คือ 60% มันไม่มีให้ดูครับ เนี่ย ตรงเนี้ยถ้าทำ quest ทุกด่านนะจะได้ 10%มีตรงไหนขึ้นไหมไม่มีนะ ไม่มี achievement ขึ้นให้ดูนะครับ ว่าด่านนี้ทำเสร็จแล้ว ไม่มีครับ ช่วย achievement เอ้ยนี่ป่ะ more luck more damage ผ่านด่านไม่มีเขียน เอ้า ได้หิน สงสัยตัวเมื่อกี้นี่ที่พี่ warp มา ตัวเมื่อกี้ของดอกหิน ไม่มี อ่ะ ง่ายๆนะครับ ก็คือ ตัวละครมอนนะครับ มันจะ drop เงินให้เรา 10%นะครับ ของผมได้ 20 เพราะว่าผม มีเย็นคูณ2และผมได้มากกว่าปกติ เพราะว่าผมทำ quest นะครับ quest มีทั้งหมด 6 ด่าน 1 2 3 4 5 6 นะครับ ด่านละ 10%คือ 60% นะครับ แปลว่าผมได้เงินอยู่ที่200 26% นะครับ 26%ก็คือ 5B นะครับ 5B เครื่องคิดเลข เครื่องคิดเลข แป๊บ อ่ะเครื่องคิดเลขมานะครับ 5B คือ 5,000 นะครับ 5B คือ 5,000 คูณด้วย 26% นะครับ เท่ากับเนี่ยครับ ประมาณ 1.3B เนี่ยประมาณเนี้ยครับ ผมก็ได้ 1.3B สมมุติถ้าน้องมาตีเหมือนพี่นะครับ น้อง 5,000 นะครับ น้องไม่มี game pass ก็จะคูณ 10%ใช่ไหมครับ ถ้าน้องผ่านด่านมา 6 ด่านก็จะเป็น 16% นะครับ 16%เท่ากับน้องตีรอบนึงอ่ะนะครับ จะได้ที่ประมาณ 80,000อ้าวผิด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  5,000 คูณ 16%เท่ากับน้องจะได้รอบละ 800 ล้านครับ 800 ล้าน นะครับ 800 ล้านก็คือถ้าคูณ 2 ก็คือเท่าพี่ครับ ถ้าคูณ 2 ก็คือเท่าพี่นะครับ แต่ส่วนใหญ่คนบางคนไม่ได้เติม game pass เย็นคูณ 2 แล้วก็บอกพี่ครับผมอยากฟาร์มไวๆนะครับ เนี่ยครับ ตัวเนี้ยฟาร์มไวๆครับ เย็นคูณ 2 ได้ 2 เท่านะครับ ไอ้นี่คือ trick ที่ 1 แล้วนะครับ trick ที่1นะครับ trick ที่ 2 คือกล่องครับสำคัญมากเรื่องกล่องนะครับ กล่องด่าน2นะครับ กล่องด่าน 2 มันจะให้เงินหลัก B นะครับ นี่คือ trick เลยนะครับ วิธีการเก็บกล่องนะครับ กล่องด่าน 2 เป็นกล่อง VIP น้องต้องเติม VIP นี่นะครับ ถึงจะเปิดกล่องได้นะครับ เนี่ยกล่อง VIP สามารถเปิดกล่องได้เห็นไหมครับนะครับแชปเนี่ยเห็นปะ นี่แชทมี chapter เนี่ยตัวนี้กล่อง Exclusive เราจะเปิดกล่องอันนี้ได้นะครับ กล่องอันนี้จะให้เงินอยู่ที่หลัก B นะครับผมหลัก B นี่โอ้นี่ขึ้นหลักทีแล้ว 1.36 ที เดี๋ยวผมเอา 1.36 ที เอาตอนแรกผมมีตังค์เท่าไหร่ 2.86 ลบ 1.36 เท่ากับ เฮ้ยไม่ใช่ 28.6 ลบ 1.36 เท่ากับเมื่อกี้ผมมีตังค์อยู่ 27.27 ใช่ไหม แล้วถ้าเราบวก 10% ไม่ใช่บวก 5% นะเอาใหม่นะ 28.5 บวก 1 บวก 10 ไม่ใช่บวก 5% บวก 5% ไม่ใช่ประมาณบวกประมาณ 5% ครับตู้นี้มันได้ประมาณ 5% นะครับ 28อ้าวไม่ใช่นี่หว่า28เราต้อง 27.2 บวก 5% อ่ะใช่ครับตู้นี้บวก 5% นะครับตู้นี้บวก 5% อ่ะเราเครื่องคิดเลขอีกรอบนึงนะครับอ่ะเครื่องคิดเลขอยู่ไหนอยู่นี่นะครับ อยู่ไหนว่าเครื่องคิดเลขอ่ะอยู่นี่นะครับอ่ะนะครับอ่ะเรา starter นะครับแล้วผมมีตังค์อยู่28นะครับ 28.6 นะครับแล้วก็ลบนะครับลบเอาเทียมโทษที 28.6 ลบ 1.36 จะเท่ากับ เอาเนี่ยมันไม่ใช่ 28.36 ลบ 1.36 ทำไมครูเหมือนพิมพ์ผิดวะ 28.6 ดิ28.6 ลบ 1.36 นี่คือเงินก่อนเปิดตู้นะครับก่อนเปิดกล่องนะครับผมมี 27.24 นะครับแล้วผมก็มาชนตู้นี้จะบวกนะครับกดบวกนะครับ บวก 5% นี่ครับเป๊ะเลยครับบวก 5% นะครับนี่คือเงินที่ผมมีนะครับและเดี๋ยวผมจะไปอีกด่านหนึ่งนะครับด่าน1บวก 10% นะครับผมจะได้ 2.8 อ่ะเรามาดูว่าผมจะได้ 2.8 ไหมที่ด่านหนึ่ง นะครับด่านหนึ่งผมจะได้ 2.8 ทีหรือเปล่า นะครับยังไงถ้ามันบวก ปั๊บปั๊บปั๊บอ่ะ 2.1 ทุกนี้ไม่ได้บวกไม่บวก 10ไอ้นี่บวกเท่าไหร่ ไอ้นี่นะไอ้นี่บวกมากกว่าแน่นอนนะครับ2.8 เรากดที่ 2.86 2.86 ก่อน ใช่ไหม เกิน 2.86 นี่บวก 9เหรอบวก 9% เหรอ ไม่ใช่แต่มันไม่ใช่บวก 5 2.86 บวก 5% ไม่ใช่ 5 เห็นไหมที่นี่ไม่ใช่ 5 น่าจะบวก 8 2.86 บวก 8% บวก7เหรอ 2.86 บวก 7% ประมาณบวก8ครับ ตู้นี้บวก8นะครับ 2.86 บวก 8% เท่ากับเนี่ยประมาณนี้ครับประมาณนี้ นะครับประมาณนี้บวก 8% ก็คือเคล็ดลับนะครับตู้ด่าน2มันบวก5ตู้ด่าน3ตู้ด่าน1บวก8ให้ไปเก็บตู้ที่บวก 5% มาก่อนนะครับแล้วค่อยมาตู้มาเก็บด่าน1ง่ายๆตัดจบไปเลยกี่เปอร์เซ็นต์ช่างหัวมัน จำง่ายๆนะครับ ตู้มา เก็บด่าน2ก่อนแล้วค่อยมาเก็บด่าน1นะครับเห็นไหมพี่ขึ้น30แล้วนะครับพี่ขึ้น30นะ ยิ่งเก็บมันยิ่งเยอะนะครับเห็นบางคนที่มันมีเงิน70-80ไหมครับครับลองคิดดูอ่ะถ้าพี่เก็บอีกรอบนึงนะครับถ้าผมเก็บอีกรอบนึงนะครับอ่ะเครื่องคิดเลขกูอ่ะโชว์อีก นะครับถ้าผ่านไปอีก12ชั่วโมงแล้วผมมาเก็บใหม่นะครับเพราะมัน12ชั่วโมงเก็บรอบนึงนะครับ12ชั่วโมงผมมาเก็บอีกรอบนะครับมันจะบวก 5% ที่ด่าน2นะครับบวก7บวก 7% พอที่ด่าน1เนี่ยครับ ที่จะได้เป็น34เห็นไหมครับ34มันก็ดันขึ้นไปเรื่อยๆครับดันขึ้นไปเรื่อยๆตรงนี้สำคัญมากนะครับไอ้ตู้เนี้ยมีประโยชน์มากนะมันทำให้เราแบบได้เงินฟรีๆแบบ12ชั่วโมงนะครับ อย่าดูถูกเงินเล็กๆน้อยๆแค่ 5% 10% แต่ทำให้แบบเราได้เงินหลักทีแบบไวมากเลยนะครับเนี่ยเงินหลักที ก็ทั้ง2อย่างแล้วก็มีไอ้นี้ด้วยนะครับอันนี้ด้วยผมลอง test มาแล้วการลงดันแดงนะ การลงดันแดงถ้าน้อง damage หลักล้านนะครับหลักประมาณ2ล้านกว่านะ ประมาณ2ล้าน 3 ล้านดีกว่า3ล้าน แล้วน้องลงดันแดงนะครับน้องจะได้เงินต่อรอบประมาณอยู่ที่ 20B นะครับ 20B ต่อรอบนะครับ 20B ต่อรอบแปลว่า ถ้าน้องฟาร์มนะครับ1ชั่วโมงลง2รอบ1ชั่วโมงลง2รอบ1ชั่วโมงน้องจะได้เงินประมาณ 5B นะครับถ้าน้องลง5เท่าไหร่1ชั่วโมง 5B นะครับ10ชั่วโมงน้องจะได้ 50B เอ้ยเนาะ10ชั่วโมงน้องจะได้ 5T ถึงปะ 50B เฮ้ย1ชั่วโมงได้5 1ชั่วโมงได้ 500B นะครับ2ชั่วโมงคือ 1T 10ชั่วโมงคือ 5T นะครับคือถ้าน้องลงอย่างเงี้ย10ชั่วโมงน้องจะได้ 5T ลงดันแดงนะครับ10ชั่วโมงน้องจะได้ 5T จะมากกว่าการเปิดกล่องนะครับจะมากกว่าการเปิดกล่องแต่เนี้ยต้องใช้ความพยายามนะครับในการลงดันแดง นะถ้าน้องจะฟาร์มตังนี่คือ step late game นะครับแต่ step ต้นเกมอย่ามาลงดันนะครับมีคนถามว่าพี่ครับผม damage อยู่แค่20K ผมฟาร์มตังยังไงดีครับผมลงดันเขียวฟาร์มตังดีไหมอันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่า มอนมันค่อนข้างเยอะมอนเขาเรียกว่าไงด่านแรกๆมัน drop เงินน้อยนะครับมันเสียเวลานะครับนอก skip แล้วไปตีหลังๆแล้วมันไม่คุ้มนะครับมาตีบอสดีกว่าตีบอสวน loop คุ้มกว่านะครับตีบอสวน loop คุ้มกว่า ยังไงก็ หวังว่าตรงนี้จะมีประโยชน์กับน้องๆนะครับ ก็ ถ้าน้องมีคำถามอะไรก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้นะครับใน Discord หรือถ้าอยากให้ทำคลิปแนวไหนอีกก็แจ้งพี่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่มาทำคลิปข้อมูลนะครับ ยังไงตรงนี้ก็ขอให้น้องๆสนุกกับการเล่นเกมนะครับ ฟาร์มตังนะครับ อย่าไปคิดมากเรื่องตังครับ เรื่องตังทำตังบอร์ดอะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปคิดมาก เพราะยังไงอะเราสู้คนที่เล่นมาก่อนไม่ได้นะครับ แต่เรา ง่ายๆครับ มีตังพอสุ่มไข่วนลูปด่านล่าสุดได้นะครับ แค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะเอาแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าไปคิดมากเรื่องเงินครับ มีเงินเยอะไปก็มันก็เท่านั้นนะครับนะเอาแค่ตรงนี้ก่อนหาตัวให้ได้ดีกว่านะครับ หาตัวรับมาขิงดีกว่านะครับ ง่ายกว่ามัน จะเท่กว่ามีตังเยอะนะครับ น้องมีตังเยอะอันดับหนึ่งของเซิร์ฟแต่นี่ครับน้องมีตัวรับแบบ เยอะๆหรือเปล่านะครับ เอาที่ตัวรับดีกว่า เงินมันไม่ได้การันตีความเก่งนะครับ เงินไม่ได้การันตีความเก่งนะครับ ยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรในสวงสวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอ ขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตายฉันจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ ข้างใน คนร่วง